สวัสดีครับวิดีคลิปน้องอุชเนลนะครับวันนี้เราจะตามหา marker เย้
ว้าวไปเลย
ตัวแรกครับอยู่ใน map ที่ชื่อว่าเป็น map ลูกอมนะครับเป็น map ใหม่นะครับอ่ะอย่าลงน้ำน้ำตานะไม่งั้นตกมันเป็นแบบยิงลึกตัวแรกอยู่ในว่าหลังนี้แล้วผมก็เก็บไปแล้วนี่ไง
โอ้โห easy easy มาก
บ๊าบ้าลองที่ดูทีวีถ้าเกิดมีซอกัดขายรีบคลิกเลยนะที่ไปเรื่อยๆมันจะมีแบบช่องหนึ่งที่มันเป็นแบบ
โอ้โหคลิกจะมือจะแตกแล้วเมาส์พังลูก
คือ ต้องเป็นแบบไม่ใช่สีเลยมันเป็นแบบ
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
หันลงมาสีจะเจอกับ marker
อืมใช้ความพยายาม static marker
ตามหนูมาอีกเจ้า อ๋อเจ้า
อ๋อเจ้าไปเลย
โดนมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ
ไปเลยพี่หมื่น
พี่หมื่นเอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บ เอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บโอเคตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหอย่างกับนินจา นี่เสาหลักแห่งเสียงปะเนี่ย
มันสวยก็เดี๋ยว โอ้โห
โอ้ยสไลเดอร์เหรอว้าวตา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  โอ้อ้าว
เจอ
โห easy อีกแล้ว marshmallow marker
marshmallow marker easy จริงด้วยไปยังไม่หมดยังไม่หมดมันจะมีตัวนึงคือ candy marker แต่ตัวเนี้ย
ตรงไหนอะ
ก็ตรงสไลเดอร์เมื่อกี้แต่เรากระโดดไปตรงสี่เหลี่ยมตรงนั้นน่ะ
เราไปที่เดิมนะครับ
โอ้โหอุซุย
อูซุยไปเร็วๆดิ โอ้เดี๋ยวดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องกระโดดเหรอ
กระโดดมาตรงที่หนูอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่ทำไมลอยได้อะ
อ่ะอ๋อ
เฮ้ยเอาไปไหนต่อ
ลงมาตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้มี candy อยู่แต่ว่าตรงข้างใน
อ๋อข้างใต้นี้อ๋อนี่ไง candy candy เก็บ candy
กึบชนเข้าไปมันจะเป็นมิติ warp
นี่นะครับ candy ตรงนี้ปึ๊บ โอ้
กระโดดด้วยกระโดด
obby เหรอ
ใช่ obby ตรงนี้ง่ายๆ
ปึ๊บ ช้านี่นี่อะไร easy
อื
candy cane marker ไปต่อครับ
ม ใช่ยังไม่โหลดเสร็จเดี๋ยวอุซูไปก่อนนะ
ป้าเป็นตัวหมูป่าได้ไหม
อินุสุเกะ
อิโนสุเกะมันจะเขาชอบโวยวาย โอ้ท่านอุซุยรอผมด้วยสิ
ไปก่อนละกัน
ไวจะมัดญาติเลย ไปนู่นแล้วลอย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 ไปนู่นแล้ว
อุซูอยากตาม
อุซุยตก
อุซูอยากกินช็อกโกแลต
ตกน้ำขี้ไปแล้วครับ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตช็อกโกแลต น้ำ chocolate ไงไม่เคยหยิบ chocolate
เอออย่าลงไปไม่ดีไม่ดีอย่า
ตรงนั้นมัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าดิเฮ้ยตรงนั้นลงได้เหรอ
ใช่มันจะมีเออเจ้า chocolate marker อยู่มันมีแล้ว
หืม
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
หืม ไหนดูสิเดี๋ยวตรงนี้ลงได้จริงเหรอตึ๊ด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 
ครับ ลองมองใกล้ๆดิเห็นนะว่ามันมีเจ้า
ตึ๊ด
marker อยู่
อ่ะ เฮ้ยอ้าวไม่ตายแต่ว่า
เดินตรงนี้
อุ้ยอ๋อนี่ไงอยู่นี่นี่เอง chocolate marker ตัวต่อไป
ตัวต่อไป ตัวเดิมเมื่อกี้แบบไม่ใช่ chocolate แต่มันมีตัวหนึ่งป้าป้าสังเกตดีๆที่เชือก นี่ป้าป้าดูสิ
ตรงไหนครับ
แต่ละตรงเส้นตรงนั้นมันจะมี marker อยู่สำรวจดีๆ เห็นไหม
ไหนตรงไหน
นี่ไง
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่ได้ตั้งเลย
ตรงไหนข้างบนนี่เหรอ
ตรงนี้แหละ มา อืม นี่ไงกดลงมาตรงนี้มันจะอม
เฮ้ยอ๋อลงตรงนี้เหรอ แวบอ๋อแล้วก็นี่ไงมันเป็นมนุษย์ทางข่าวตรงนี้
เห็นไหม มันก็
เนียนเนียนอ้าว เฮ้ยมีทางขึ้นข้างบนอีกโอ้โหซับซ้อนเดี๋ยว
อุ้ย
เราต้องไปเก็บตรงไหนก่อนเนี่ย
ไปเก็บตรงนั้นก่อนไปเก็บข้างบน
เอาเอาขึ้นนี้ก่อนนะ ข้างบนก็มีทางลับนะครับ
คือนี่
โอ้
ซึ่งเป็น
easy อีกแล้ว Salt Caramel Marker
Soft caramel marker คนดู
โอเค
อุ้ยดับ hard ตั้งหาก
หาหรอขอดูหน่อย Salt Caramel Marker
อยู่ข้างๆกับ run marker ไงดูสิ
น่าจะนี่ไงเล่า Salt Caramel Marker
ไปอีกตัวหนึ่ง
ระดับ hard เลยอะตัวต่อไป
มันก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองกระโดดขึ้น
มันกระโดดไปแล้วจะจะได้เลยปะเนี่ย
ได้เลย
หนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ licorice marker
licorice marker ต่อไป
ตัวต่อไปครับท่านดูซุย
ไปตามหากัน potion marker ไม่รู้นะฉันยังไม่เคยเห็นมันเลย
เอา Potion marker นะครับ เขาบอกว่ามันอยู่ที่ปราสาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า
อีรุตเกะ
ท่านดูตัวรอด้วยสิครับ
นี่ไงตามรัก
ไปง่ายๆก็คือไปที่หอนาฬิกา
ตรงนี้จะมีบันไดลับอยู่
ติด
ผมเดาว่ามันเนี่ยนาฬิกาย้อนเวลา
นาฬิกาย้อนเวลากลับไปที่ศตวรรษ
สิบเอ็ด
แล้วก็ไปที่นี่
เงียบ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 
แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับปึ๊บ เข้าที่อ่าแล้วมันจะว้าไปที่นี่ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนเหรอ
ใช่หนูขึ้นมาชั้นบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใช่ marker ปะเนี่ยไม่ใช่เนียนนะ
ไม่ใช่ marker marker มันมีหน้าดูเจนงินรออยู่ชั้นบนแล้วเนี่ย
โอ้ยขึ้นยากจริงๆเลยบันไดวนเนี่ย
ลองสมอะไร
อ๋อมันมาผสม potion เหรอครับเนี่ย
อืมเราต้องผสมอะไรก่อน
โห วัตถุดิบเยอะจังเลยมาดีเฮ้ยกดได้ potion แล้วแล้วยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ อะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเขาให้หยิบตามที่เขาบอกเข้าใจแล้วนี่เราต้องจำตำแหน่งให้ได้ โอ้ easy ปั๊บ แล้วก็อันนี้จำได้ แล้วลองเราลองไปกดที่ที่เดิมดิ เรากดไม่ได้อีก
ไหน
เหมือนมันยังมีบั๊กอยู่นะครับตรงเนี้ยมันไม่ค่อยจะให้เรากดที่
เราไปกันเถอะ
ทุกคนก็คงเจอปัญหาเหมือนกับเรานะครับ
เราไปกันเถอะตรงนี้มันยากเกินไป
แล้วที่นี่มีตัวอื่นอีกไหมครับท่านผู้ชมครับ
ที่มือ
ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัว mushroom เหรอ
เหมือนจะ
เขาบอกว่ามันจะอยู่ที่บึงนะครับบึงหนองน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนะคุณจิม
เดี๋ยวซูมออกปั๊บนั่นไง เนี่ย เห็นแล้ว
อย่าบอก
ฉันเห็นแล้วนะแกอยู่ข้างล่างไม่ใช่ไม่ใช่ลงตรงนี้ไม่ได้
อย่าบอก
ต้องลงตรงบ่อนู้นบ่อนู้น ท่านดูซุยตกบ่อบึงตายอีกแล้วครับท่าน ท่านดูซุยครับตามอิโนสุเกะมา ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่เห็นเงาเงาไหมเห็นเงาเงาไหม
อ๋อ
เพื่อนๆกระโดดมันเลยครับ
เออรู้สึกกดอีกแล้ว
เราก็โดดริมๆหน่อยนะ ปึ๊บ แน่ท่านดูซุยลงมาครับ นะ โอ้
เย้
หัวนิดๆจึ๊บ
เฮ็ด
โอเค mushroom marker
สลักเสียงไปก่อน
เสาหลักเสียงไม่ได้ครับลอยเดือสแกด้วย
อ๋อแล้วก็เขียนเรื่องนี้ไอ้ โอเคค่ะโอเค
คุณซุยพางงครับ
นี่ไงตรงนี้แหละตรงนี้ว่าแล้วเชียว ตรงนี้จะมีไหมนะ
ต่อไปเป็น bendy marker ก็คืออยู่ตรงน้ำตกตรงนี้นะครับ
โอ้ยได้แล้วต้องกด นี่กว่าจะได้
เนี่ย bendy straw marker ท่านดูซุยรอผมด้วยสิครับ
ฉันไม่รออยู่แล้วฉันเป็นอุซุย
ตกบ่อ chocolate อีก ขึ้นมาตรงสไลเดอร์นะครับแต่ว่าเราไม่สไลเดอร์นะ แล้วก็เรามากระโดดลงตรงนี้นี่ตรงนี้
เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
มันยาก
นี่นี่เข้าตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวจะกระโดดให้ดู ปึ๊บนี่จะอยู่ข้างในนี้นี่เป็น triple scoop medium ว้าว
เดี๋ยวฉันจะพาหายตัว marker ไฟไหม้นั่นเอง marker ที่มันโดนวนสุนหัวไฟไหม้ซึ่ง
marker ไฟไหม้เหรอครับท่านซุยพาผมไปหน่อยได้ไหม
ตัวนี้จะอยู่ในฟิวเลนถ้ำ
เสาหลักแห่งแสงวิ่งตามผมไม่ทันนะครับอุ้ยแซงแล้วมันแซงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านซุยงงอะไรเนี่ย
ชวบ
ไปชุบปึ๊บ
ในนี้
เข้าถ้ำไปนะครับ
ตรงนี้จะมีเจ้า
ตรงนี้มีอัปเดตมาใหม่
ให้เรากดมันจ้า
กดเปิด กด กดทุกอันปุ๊บเราจะวาร์ปไปตรงนี้ง่ายๆ easy burning marker
อิรุเซเกะ จะบ้าเหรอ
ฮะ
ดับร้องไห้เลยนะ
มีสัตว์ร้องไห้เลยเหรอ
นี่แหละ
โอ้ย insane เลยนะครับ ยากเหมือนกันนะนี่
ไอตัวเนี้ยเป็นตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็คือ Black Hole Marker
Black hole marker
Insane เหมือนกัน
อยู่ในห้องสีดำตรงนี้ เดินตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหม หนกดูแล้วเนี่ย
เอ๋นี่เหรอห้องนี้เหรอ
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละมันเป็นตึก
Black Hole Marker เขามาโรงงานฟ้า แล้วก็ไป
ตัวนี้แหละ ที่จรวด
จรวด ชึบ
โอซูไม่เคยมาที่นี่เลยนะเนี่ย
ตรงนี้เราเคยมาหมดแล้วเฮ้ยนั่นปุ่มอะไรอ่ะ
นี่คือที่ไหนลองเอ่ย
นี่คืออะไรปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ย เปิด
Power Breaker
Fire Breaker เรากดไปแล้ว
กด มันมีแสงไฟเข้าให้เข้าไปตรงนี้
หนูกดเข้าไปแล้ว
ชึบเอาแล้วไงต่อ
แล้วก็เดินตรงมาอุซูไม่เคยเห็นนั่นนี่อะเคย
โอ้ นี่มันห้องลับ มนุษย์ต่างดาวนี่คือถ้ำต่างดาวมนุษย์ต่างดาว
โอ้ยมันอยู่ดีจะเจอแล้วมันอยู่ในนี้แต่มันมีเลเซอร์ไม่เราตายอยู่
ว้า เดี๋ยวหรือว่าต้องไปกดสวิตช์อีกอันนึง
หรือปิด power ปิดก่อน
ปึ๊บสีดำแล้วเข้าได้ปะ
นั่นแหละเข้าได้มั้ง
ก็เข้าได้เว้ย
อ้าวอยู่ดีก็ว้ามาตรงเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยว ไปไหนอะ
ไป ไปไหนอะมืด
มืด อ๋อมืด
ไม่ใช่ void marker นะ
มืด โอ้ เอ๊ะเดี๋ยว
เอ้า อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เข้าใจแล้วไฟติดติดดับดับ
อ๋อเดี๋ยวเราต้องจำให้ได้เหรอ เดี๋ยวนะเราต้องจำให้ได้เหรอ ชูบ แล้วจะรู้ไปด้วยหลงตายเลยรู้แล้ว เรารู้แล้ว งั้นเราก็ต้องถ้าเราเล่นสองคนอย่างนี้
อะไรเหรอ
บอกทางกันดิ เออ
บอกทาง
เออบอกทางได้
บอก
เดี๋ยวสเกตเดี๋ยวจะบอกทางให้ท่านดูซุยเองไม่ต้องห่วงนะท่านดูซุย
ยังไม่ได้ปิดไฟเลยขอไปปิดไฟก่อนมันจะตก
อ่าท่านดูซุยปิดไฟเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเบเกอร์ของผมเอาไว้นะครับไปท่านดูซุยครับผมจะช่วยท่านเองปึ๊บมาถึงนะครับตรงนี้ผมเปิดเบเกอร์ไว้รับรองผมสว่างแน่นอน ไปสู่เดินหน้ามาครับ
มันมืดดักของฉันน่ะ
ตอนนี้ท่านดูซุยตาบอดบังคับผ่านจอนี้เลยครับท่านดูซุยครับ เดินไปไหนครับหันนะครับ ค่อยๆเดินสิครับท่านดูซุย หันขวาสิครับท่านดูซุย
ขันไม่ได้ครับ
อ่าตามไปไป เออเออเออเดินต่อไปครับท่านดูซุยเดินต่อไปครับ อ่าท่านดูซุยอูซุยท่านดูซุยครับ จมูกท่านบี้หมดแล้วครับเดิน แต่ท่านดูซุยท่านดูซุย ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับตอนนี้หน้าจอท่านดูซุยนะครับหรือของmuenleeนะครับดำมืดนะครับเราต้องเล่นสองคนแล้วช่วยกันอย่างนี้นะ
เอาอย่างนี้ไหม
ท่านดูซุยเลี้ยวขวาครับ ท่านดูซุยครับเลี้ยวขวาเข้าไปครับ
แป๊บนึง
อุ้ยท่านดูซุยไม่เป็นไร
โอ้โห
ได้แล้วท่านดูซุยได้ black hole marker แล้วครับเอาละครับตาผมมากนะครับท่านดูซุย
เข้ามาดูนี่เข้ามาดูนี่
อุ้ยมันมันกลับด้านกลับหลังหมดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดึด ดึด ดึด
เข้ามาแล้ว
ดึด ดึดเย้ ได้แล้วต้องช่วยกันนี่เองยากมากเลย
ที่จริงมันก็ยังเหลืออยู่นะตอนนี้หนูมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบตัวแล้ว
โอ้ผมไล่ร้อยห้าสิบสองเองนะลุงซุยโอเคครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับการเล่น
กับไป
แมป
เลอะ marker
สนุกเลยนะครับเอ่อก็เดี๋ยวขออัปเดตแค่นี้ก่อนถ้าใครชอบก็
นะครับ อย่าลืมกันละ
เขียนไลน์แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าอยากให้เล่นต่อไหมส่วน map อะไรนะมีคนคอมเมนต์ขอมา
Poppy Playtime
กับ เอส ซี พี Roleplay ลองเข้าแล้วเล่นไม่ได้ครับ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองหาวิธีดูนะครับส่วน Poppy Playtime เนี่ยไม่มีสนุกเลยอ่ะเราอาจจะเป็น cast อีกเกมหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าโปรแกรมเกมอะไรนะ
หา หา หาฮักกี้นั่นเอง
เออ
อะไรประมาณนั้นนั่นแหละ
แต่มันเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าสนุกเดี๋ยวเราจะมารีวิวและเล่นให้ดูกันอีกนะครับไปก่อนนะครับแค่นี้ละครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย